ติดอีกรายค่ะภูวินภูวินนักแสดง GMMTV ติดโควิด-19 เข้ารักษาตัวแบบ Home Isolation ค่ะ ติดโควิดอีกรายนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มภูวิน ตั้งศักดิ์ยืน หลังจากทางต้นสังกัดอย่าง GMMTV ได้ออกมาประกาศนักแสดงในสังกัดนั้น ติดเชื้อโควิด-19 ค่ะ และแพทย์ก็ได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียว จึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้าน โดยทาง GMMTV นะคะก็ขอได้ระบุข้อความเอาไว้ค่ะว่าภูวินภูวินตั้งศักดิ์ยืนนักแสดงในสังกัด GMMTV ได้เข้ารับการตรวจ RT-PCR หาเชื้อโควิด-19 ที่โรงพยาบาลค่ะ ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม ช่วง 13 นาฬิกา และในเวลา 19 นาฬิกานั้นทางโรงพยาบาลก็ได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด-19 และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียวค่ะ จึงได้ทำการแยกกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อติดตามอาการและรักษาตัวต่อไปค่ะ รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไปด้วยค่ะ ทางภูวินและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดนะคะ ในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมา ให้ทุกคนนั้นเฝ้าระวังเพื่อสังเกตอาการของตัวเองค่ะ โดยงานทั้งหมดของภูวินก็จะถูกเลื่อนออกไป จนกว่าจะรักษาให้หายดีนั่นเองค่ะ งานนี้ก็มีแฟนคลับทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะคะ เข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้หนุ่มภูวินนั้นหายป่วยเร็วๆค่ะ